ส่วนพิธีกับพี่อาร์มอะใกล้ๆกัน
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นสีสีเหรอ
เป็นสีสี
มึงไม่น่าจะหลอกกูหรอก
เออผมไม่หลอกพี่ผมหลอกพี่อาร์ม
ของหนูของพี่ปอน
โอ้ยพอกันเลย
พอกันเหรอ
พอกันเลย
ก็สูงอยู่ใช่ไหมล่ะ
เย้ถ้าพี่ปอนเปลี่ยนหนูเปลี่ยนด้วยเลย
ทำไมต้องสุดท้ายนะ
หนูขอเปลี่ยน
โอเค วางเลย
เปลี่ยนครับไม่ต้องคิดเลย เปลี่ยน
มองทะลุไพ่
เฮ้ยขี้โกงวะเนี่ย
เปลี่ยนก็ได้
เออบอกแล้วดีแล้วดีแล้ว
ไอ้ที่หลบตา
ไม่มีอะไรเลย
อ่ะเปลี่ยนครบทุกคนแล้วนะพร้อมนะครับเปิดนะครับ
เปิดเลยเปิดเลย
สองหนึ่งฮึบ
เอาละนี่คือรายการ
ให้เลย
<laughs>
เมื่อกี้ใครพูดอะไรวะ เมื่อกี้ใครพูด
ใครพูดอะไรวะ
ทำเป็นเล่นบอกอยู่ทำเป็นเล่น วันนี้เรามาเล่นเกมนะครับที่
ไพ่ตอแหล
วันนี้เราก็ไปมอมเมามาหนึ่งคน
เออไปหลอกมาจนได้แหละ
ใช่หลอกจนได้นะน้องเบล
สวัสดีค่ะ
ไปหลอกน้องเบลมาได้นะครับน้องเบล
เป็นใคร น้องเบลเป็นใครรู้อยู่แล้ว
ไม่ คือทุกคนรู้จักน้องเบลอยู่แล้วไง
โอเคแนะนำตัวเป็นพิธี
เป็นพิธี
เป็นพิธีเป็นพิธี
โอเคค่ะสวัสดีค่ะเบลลิซาจากค่ายโฮมรันมิวสิกค่ะ
เย้
ไม่พูดพร่ำทำเพลงผลงานเพลงล่าสุดไปเลยครับ
เอาปากกามาวง มีเพลงอื่นบ้าง
กี่กี่ปีแล้ววะเนี่ย
สามปีสามปีหนูก็โตแล้วนะคะไอเด็กไอเด็กคนนั้นน่ะ
ตอนเอาปากกามาวงนี่คืออยู่ปีสอง
ประมาณนั้นปีหนึ่งปีสองใช่ใช่
มึงห่างกับน้องเกือบสิบปีนะ
เงียบเลย
ฝากผลงานล่าสุดก่อนดีกว่า
ค่ะโอเคก็ฝากเพลงของเบลด้วยค่ะชื่อเพลงว่าเธอคือคนที่ฟ้าส่งมาเพื่อฉัน เป็นเพลงรักแบบว่าคนโตๆเขารักกัน
อืมอยากลองฟังสดๆสักรอบนึงได้ไหม
มาจัดไป
สามสองหนึ่ง
เธอคือคนที่ฟ้าส่งมาเพื่อฉันจากนี้และทุกทุกวันมีแต่เธอเท่านั้นรักเธอรักเธอรักเธอมาไม่มีไม่มีวันจะเปลี่ยนใจอยากให้เธอได้รับและได้รู้เอาไว้ว่าฉันโชคดีแค่ไหนที่เกิดมาได้พบแค่เธอแค่เธอแค่เธอคนเดียวไม่มีไม่มีใครมาแทนเธอได้เลย
อันนี้แกะเคลมโฆษณาเราไปเลย เอาเอาไปเลย
อันนี้จบแล้วหนูกลับบ้านได้แล้ว
กลับบ้านได้แล้วบ๊ายบายเจอกัน
เล่นกันก่อน
กติกาเป็นไงครับ
กติกาก็เหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวไพ่สูงสุดของเราคือคิงโพดำและไพ่ที่ต่ำที่สุดก็คือเอ็ดดอกจิก
โดยบทลงโทษวันนี้
ก็ต้อง relate กับแขกหน่อยป่ะ
มันต้องน่ารักน่ารัก
ใช
น่ารักน่ารักหน่อย
หน่อย่
มีลิสมีแป้งมีอายไลเนอร์
อืมแป้งมีอายไลเนอร์ก็คือวันนี้นะครับคนที่แพ้จะต้องโดนสิ่งพวกนี้ทาบนหน้าหรือว่าวงบนหน้า
เอามาวงบนหน้า
เอามาวงบนหน้า
คือนัดใครต่อไม่ได้แล้ว
คนที่ชนะเนี่ยจะได้เขียนทุกคนแล้วก็คนที่แพ้รองลงมาก็จะได้เขียนคนที่คะแนนต่ำลงมาอ่า
เอาอย่าเสียเวลากัน
ไปเกมที่หนึ่งกันเลย
เอ้ย จับเวลานะครับสามสองหนึ่ง
พี่อาร์มตายแน่
เอ้ย เลยเหรอ
พี่อาร์มตายแน่
พี่อามตายแน่
จริงเหรอ
พี่ทีก็ตายเหมือนกัน
ขอบคุณมาก
เออ
อ่าถ้าถามถ้าถามระหว่างผมกับปอนเนี่ยใครต่ำกว่ากัน
เออเบลเบลก็ตายเหมือนกัน
อ้าว
หนูตายเหรอ
เชื่อเขาก่อน
ทำไมไม่คุยกับกู
เขาอุตส่าห์เขาอุตส่าห์ตั้งคำถามมาให้
เออ
เขาหาข้อมูลใส่ตัวเองไง
อ๋อก็คือจะไม่ให้
เอา
เราต้องปั่นก่อน
เอามึงก็บอกเขาหน่อยดิ
พี่อามตายแน่ไง
ครับขอบคุณครับสำหรับคำตอบ
พี่อามพี่อามต่ำต่ำกว่า
เหรอ แต่พี่ว่าน้องเบลก็ไม่น่าไม่น่าเหลือถ้าพี่ต่ำ
อื
อื
ม
เอาแล้ว
ม
เอาแล้ว
บอกเลยว่าพอๆกับน้องดิวเลย
ใคร
เอ้ยแปลว่าหากันอยู่อะ
คือจากสายตาที่ผมเห็นน่ะคุณน่ะต่ำสุดเลยแต่ว่าเบลก็กลางๆแล้วกันเอาเอาเป็นว่าไม่ได้ชนะแต่แต่ไม่ตายแต่ไม่ตาย
กลางๆเหรอ โอ้ย แต่หนูอยากชนะ
อ่า
แต่ชนะแค่ก็ต้องเปลี่ยนแค่นั้นเอง
อืม
แต่ไม่มีใครคุยกับกูเลย
<laughs>
พี่ตายแน่ๆ
ไม่มึงรอดมึงรอด
เหรอเฮ้ยไม่
อุ้ยไวมาก
อืม
ไหนพี่อาร์ตายแน่กูวางไว้ตรงนี้ก่อน
ไอ้ที่อะไรวะ
โอเคเรามาเรามาโอเดอร์ออกดีกว่าว่าใครจะเริ่มก่อน แพ้เริ่มก่อน
ไม่อยากเริ่มก่อนเลยวันนี้
วน วนไหน
วนซ้าย
อ่ะคนสุดท้าย
เออ
โอเค
เอ่อไม่เปลี่ยน
เฮ้ย เปลี่ยน
มึงทำถูกแล้วมึงทำถูกแล้ว
ครับ
เปิดเลย
มึงอยู่ห่างมาก
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
อ่า
อ่าบอกว่าดีขึ้น
กูตายยังกูตายยัง
ของหนูเหรอ
กูตายวะเนี่ย
น้องเบลน้องเบล
ไม่ไม่คุยกับกูเลย
คือคนชนะมีคนเดียวไง
อ๋อ
หนูหนูขอเปลี่ยน
เปลี่ยนเหรอ
เปลี่ยน
เออ
อ่าโอเค
เพื่อชัยชนะ
เรียบร้อย
เพื่อชัยชนะหนูขอกลางๆอ่ะ
โอเค
อ่า
อุ้ยทำไมเรียกฉันทุกอุ้ย
เอ้ยเอ้ยดีขึ้นดีขึ้น
โอเคโอเคโอเค
บอกเลยว่าสูสีสูสี
ผมขอเปลี่ยนครับ
เฮ้ยเปลี่ยนกันทุกคนเลยเหรอ
เอาเฮียสูงสุดเปลี่ยนแล้ว
<laughs> เอาเกมเปลี่ยนนะดิ
สูงสุดเปลี่ยนแล้ว
เกมเปลี่ยนนะดิถ้างั้นนะ
เอ้ย
แม่งดีขึ้นทุกคนเลย
พูดอย่างนั้นก็ไม่ถูก
ทำไมขำ
คือหนูพยายามจะกั้นขำแต่ว่าดี
อ่ะของพี่นะตามพี่นะ
พี่เอาตายแน่
บอกเลยว่าไม่เปลี่ยน
พี่เอาตายแน่
ไม่เปลี่ยน
เอาไอ้เฮ้ยไปเครียดออกอาการอีกอะ
มา มาสาม
สองหนึ่ง โอ้โห ใหญ่กว่า ใหญ่กว่า
นิดเดียวใหญ่กว่าดอก
ผมต่ำสุดเลยเหรอ
ใช่ตอนแรกคุณอ่ะคุณดูไพ่ไพ่ไพ่เก่าก่อน
โอ้โห
ตอนแรกไอ้ดิวต่ำสุด
ดีขึ้นทุกคนดีขึ้นหมดเลย
ทุกคนดีขึ้นหมดเลย
อ่าโอเคมาหมดลงโทษ เอามาตั้งไว้ตรงนี้เลย
เรียง
เรียงเลย ก็เป็น ที
ผมที่สอง
เบล ดิวแล้วก็ผม ขอสุดท้าย
อุ้ยอุ้ยแป้งหกแป้งหกโทษโทษโทษ
เทใส่หน้าเลย ถ้าจะหกแบบนี้
อ่ะอ่ะอ่ะสงกรานต์ยังวะเนี่ย
ใช่แล้วเฮ้ยเราตอนสงกรานต์พอดี
อ๋อ
เออหน่อย
สงกรานต์
อันนี้คนเดียวเนี่ยพี่รอทั้งหมดเลย
ใครต่อไป
ของผม
ฟุตมานานต้องทำโทษด้วยแหละ
เป็น speed แล้วนะ
ขยาย
เท่านี้เลย
อืม
สีเท่ากันซะด้วย
ยิ้มกว้างเลยสองข้างเท่ากันแล้ว คือมันมีขวาแล้วมันต้องมีซ้ายพี่ปอนโอเค
เออ
คิวด้วยกันไหมฮะ สบายใจแล้ว
สบายใจด้วยโอเค
ดิว
ครับมาพี่
โอ้โห
ให้พี่มึงได้แค่นี้
ไอ้สัส
ที่ไอทีบัน
เอาแล้วความแค้นมาแล้ว
สามสองหนึ่ง
พี่ปอนตายแน่
มึงก็ตายแน่ เบลก็ตายแน่อาร์มก็ตายแน่ทีก็ตายแน่
โอ้ยกูชนะแน่
ๆพูดอย่างนี้
กูไล่กูกำลังไล่
ๆดูตรงว่ากูชนะแน่
ในสายตาผมนะ มีแต่คนต่ำกว่าห้า
ๆเอาไว้เอาไว้
สายตาผมนะเนี่ย
เอาไว้
คือต่ำกว่าห้าทุกคนเลย
แต่เบลต่ำสุดนะ
อืมใช่ตอนนี้น้องเบลต่ำสุด
ไม่ในสายตาผมว่าพี่ต่ำสุด
เลข
ทำไมให้พูดสันดานหรือไง
เออส่งอะไรมาแต่น้องดิวอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยน้องดิวสูงสุดในต่ำกว่าห้าเนี่ย
เฮ้ยเขาพูดเรื่องจริงว่ะ
ก็ใช่
มึงพูดเรื่องจริงให้กูฟังหน่อยไหม
เออขอความจริง
พี่เหรอ
เออ
พี่ใกล้เคียงคำว่า perfect เลย
กว่าจะพูด
เอ้ยมึงคือผู้ชนะเว้ย
ใช่
ใกล้เคียงคำว่า perfect ที่สุดแล้ว
ใช่ผมก็คิดอย่างนั้นแหละ
อืม
ของหนูกับของพี่อาร์มของใครเหนือกว่านะคะ
พี่อาร์ม
อาร์มเหนือกว่า
ใช่น้องเบลต่ำที่สุดเลย
คืออาร์มอ่ะพี่เอ้ยพูดผิด
ที่นี่เพื่อนกันเว้ย
เออช่างมันมุกเมื่อกี้
หลุดไปแล้วกลับไม่ได้
เอ้า
เนี่ยหมดจะได้เล่นมุกเนี่ย
จะเล่นมุกอ่ะมึงอ่ะ
โอเคเริ่มที่ผม
ได้
ได้นะครับ
ได้เลยครับ
ได้เลยครับแล้วแต่
บนไหนก็ได้บนขวา
วันตรงนี้แล้วกันเอออามคนสุดท้าย
เออ
โอเค
อ่า ผมไม่เปลี่ยน
เอออ่ากำลังจะบอกว่าเขาว่าพูดเรื่องจริงนะ
เออ
ผมไม่เปลี่ยน
เออเอาเอา
เออ
หนูเปลี่ยน
เออ
เออ
หนูเปลี่ยนหนูเปลี่ยนหนูเปลี่ยน
เออ
อย่างน้อยหนูต้องไม่ที่ที่สุดท้าย
เออโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
เนี่ย
โอ้ยอ่ะ
กูโดน กูโดนแล้วแหละ
เอ้
เปลี่ยนครับเปลี่ยน
ย
ดูสภาพแล้ว เงียบขนาดนี้ <laughs> เงียบขนาดนี้
กูเชื่อใจมึงนะ
ครับ
กูไม่เปลี่ยน
อื
กันกันแล้วแต่
ม
ก็แล้วแต่
ใกล้เคียงคำว่า perfect ที่สุดแล้ว
อ่ะกูเชื่อมึงไงกูเชื่อมึง
อืม
อ่ะผมนะ
อาม อืม
เอาไงดีวะเปลี่ยน
ยังไงต้องเปลี่ยนเพื่อสู้อ่ะ
มับเขาให้มับเขาให้
โอ้ กูใช้จะเหนื่อยใจเหมือนจะได้วงหลายวงเลยเฮียกู
อันนี้ครบแล้วเหรอคะ
เอา ครบแล้ว
ครบแล้วครับ
แล้ว
ครับ
เปิดเลยนะสาม
สาม
สามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
โอ้ยใกล้เคียงนี่อะไรกู perfect
น้องเบลพี่เสียใจด้วยนะ น้องเบลอ่ะจากต่ำที่สุดจริงๆแต่ว่า
ขอเปิดดูนะ
เออ
เฮ้ย
แต่สูงไม่เท่าเขาอ่ะอันนี้เขาสูงสุดแล้วไงโอ้ยทีสูงที่สุดนะครับเอาวงไปเลย
yes มาครับเอาแป้งมาก่อนเลย อุ๊ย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 หลับหลับเราไว้หลับไว้หลับไว้หลับไว้เดี๋ยวเข้าตาตาบอด
คือต้องบอกว่าตอนนี้พี่อาร์เหมือนโอลาฟเดี๋ยวหนูจะเติม
<laughs>
เดี๋ยว
แอะอะไร
น้ำตาไหลอะน้ำตาไหลเป็นสายเลือดอะ
เออ น้ำตาไหลเป็นสายเลือด
โอ้ย
เฮ้ยโคตรเท่อะ
เฮ้ยใส่แว่นแล้วเท่เลย
มึงถามเขาไหมว่าเขาอยากเท่
เอาไปเกมที่สามกันเล
เย้
ย
โอ้ยเฮียเฮียตอนนี้น่ากลัวสัตว์
โอ้โห
นี่คือความจริงมีแต่คนสูงกว่าแปดขึ้นไป
ได้
ตอนนี้น่ากลัวจัด
และที่ผมเห็นนะมีเลขซ้ำอ่ะอ่ะมีใช่
มีเลขซ้ำด้วยเหรอเลขเหรอ
เลขมีเลขซ้ำ ช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมว่าตอนนี้ผมจะได้ขีดเขียนบ้างไหม
ตายแน่ บอกอันนี้เลย
เกือบจะ perfect อะ
บอกเลยว่าตายแน่นอน
เกือบดีเกือบดี
อยากเป็นคนขีดเขียน
แต่ยัง
เกินที่แต่ยัง
เอ่อระหว่างของพี่กับน้องเบลใครสูงกว่ากัน
น้องเบลสูงกว่า
เอ๊ะเออน้องเบลสูงกว่า
น้องเบลสูงกว่า
จริงเหรอ
จริง แต่มันขี่ขี่กันเลยผมอยากไปขี่ในวงเดียวกับพี่อ่ะ
ใช่
<laughs> จริงเหรอ
อยากอยู่ในวงนั้นด้วย
ขี่ เออมันขี่อยู่กันบ้างไหมวะ
ไม่ขี่ห่างเยอะเลย
เออ
ไม่เยอะ
น้องอาจจะต้องพยายามอีกหน่อยนะ
ผมเห็นห่างไม่เยอะ
อันเนี้ยห่างเยอะ
อันนี้กลางๆ อันนี้กลางๆ
อ่ากลาง
แต่ว่าพี่บอกแล้วนะ ที่พี่เห็นนะแปดขึ้นไปนะ
โก
นุ้ย
โกหก
โก แค่โก
ก็ไปเลยอย่างเงี้ยลุยเลยดิวอย่างเงี้ย
เออ
Let's go
โกอะไรไม่รู้
จำไว้เขาโก
อ่าผมขอเป็นคนเลือกได้ไหมว่าใครเริ่มก่อน
เชิญครับ
ให้เบลเริ่มก่อน
เออ
แล้ววนนี่
อ่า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 
จบที่ผมอ่าโอเค
หนูไม่เปลี่ยน
เออ
เออทำไมเบลยิ้มกว้างอย่างวะ
หนูได้กลิ่นชนะ
นี่กินชนะว่ะ
ดิวครับ
เปลี่ยนอุ้ยเปิด
เออ เอาเปิดทำไมอ่ะ
ครับครับครับ
อ๋อไปสามสองหนึ่งเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
สามสองหนึ่งฮึบฮึบฮึบ
โอ้โห
เหี้ยเอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว ไอ้เหี้ยน่ากลัวจัด
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ไปไปต่อสักทีเหรอ
เดี๋ยวกูเชื่อใจมือทุกตา
ครับ
กูเชื่อใจมือทุกตา
ครับ
กูใกล้เนี่ยใกล้ใกล้เคียงกับบุกเขาเขาบ้างไหมวะไอ้เหี้ยไอ้ปากสั่น
ใกล้เคียงเขาบ้างไหม
เออ
ก็ใกล้นะห่างกันไม่เกินห้าเลข
โอ้โห ห่างกันเลขเดียวก็กลัวแล้วโอ้โห
ห่างกันไม่เกินห้าเลข
ใจร้ายชิบหายหนึ่งสองสาม
อ่าอันเนี้ย
ห่างกันเกินห้าเลขแล้ว
ไม่ไม่อันเนี้ยไม่ได้ห่างเกินห้าเลขอันเนี้ยเลขนั้นเลย
ตายตาย
เอาไปอาม
ไม่เปลี่ยน
เออ
เออพี่ขออยู่ในวงต่อไป
เออพี่ปอนตายแน่ ไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่รู้ว่าในไมค์เนี่ยได้ยินเสียงหัวใจกูไหม
เอ้ยแต่คุณยังมีโอกาสนะเว้ยไพ่หนึ่งใบที่อยู่ในนี้อาจจะเป็นโอกาสของคุณก็ได้
อืม
โอ้ยคิดเยอะทำไมเล่า
พี่ดูมีแต่เลขสูงๆทั้งนั้น
ยังไงก็โดนขนาดนี้แล้ว
ไม่นะ
ผมตั้งปณิธานผมแล้วว่าผมอยากเป็นคนเขียนบ้างสักหนึ่งครั้งก็ยังดี
โดนแล้วล่ะ
ถ้างั้นพี่เปลี่ยน พี่จะได้เขียนแน่นอน
เปลี่ยน
เออ
เออ ช่วยแล้วนะเนี่ย
เออ
ช่วยที่สุดแล้วนะ
เอาเลย
ไปบนสุดเลย
อ่าแล้วแต่
สามสองหนึ่งฮึบฮึบฮึบ
อ้า โชคชะตาเนาะ โชคชะตาเนาะ โชคชะตา
เอาเยอะ
เออ
สุด
จริงสุดจริงอ่ะมา
สาม
สามสอง
สามสองหนึ่ง
สอง
หนึ่งครับ เฮ้ย ลาดมวยเฮ้ยน้องดิวพยายามนิดนึงนะครับน้อง
นิดเดียวนิดเดียว
เออ
คือกำลังลุ้นว่ามันจะมีอีกใบหนึ่ง
เราอยู่ในวงโคจรเดียวกัน
โอ้โห
สุดนะ
ดับ double eight
ไอ้เหี้ยทำได้ไงอ่ะ
double eight
ดีขึ้นนิดหนึ่งพี่ดีขึ้นนิดหนึ่ง
หนึ่งในล้านเอา
อ่ามา
อ่ะเสร็จแล้ว
โอเค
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 ผมให้สิทธิ์น้องเบลแจกให้ทุกคนดีกว่า
เอา
เฮ้ย
เออเอาเอาเอา
โชคชะตาของพวกพี่อยู่ที่น้องเบลแล้วล่ะ
หนูเชื่อในใบสุดท้ายว่ะ
อ่าจัดไป
เอ อ
เอานะ
มา
สามสองหนึ่ง
ฮึบโอ้โห แจกได้ดีมากครับ
นี
ใหญ่มาก่ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
จริงเหรอ
เชื่อในใบสุดท้าย <laughs> สุดยอด
หนูว่ามันมาว่ะ
ตอนนี้สิ่งที่ผมเห็นนะมันขาดแค่หนึ่งใบอ่ะมันก็จะครบเซตแล้วอ่ะ
อ่าใช่บอกแล้วว่าเราดึง
อืม
อือ
หนึ่งใบนั้นน่ะ บอกแล้วว่าหนึ่งหนึ่งใบนั้นน่ะอยู่นี่
อืมอะไรวะเนี่ยคุยอะไรกันไหมเนี่ยไม่รู้เรื่อง
นั่นน่ะดิกูว่ามันเข้าใจไว้กันอะ
คุณไม่ได้เห็นเหมือนผมสินะมีเรียงเหมือนกันเนี่ยสี่ใบ
เอ้ย
ฮะ
เฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่
กูว่ามีคนโกหก เขาพูดไปขำไปอะ
เพราะว่ามีสักสองคนแล้วตอนนี้ที่เห็นอยู่
น้องเบลระหว่างพี่กับน้องดิวนี่ใครสูงกว่ากัน
อืมพี่พี่ทำสุกอะ
อี
ของดิวนี่มันต้องคิดด้วยเหรอ
เอ้ย
ของดิวนี่มันต้องคิดด้วยใช่ไหม
เออ
เอา
เอา
อุ้ย
ไอ้กูพูด keyword สุดท้ายไปแล้ว
นี่ยังไม่ได้พูดเลยโอ้ยไว้ต้องคิดใช่ไหม
เดี๋ยวนะ ผมขอเลือกเหมือนเดิมได้ไหมให้อาร์มเริ่มก่อน
อ่า
แล้วจบที่ผม
อ่าโอเคโอเคโอเค
อ่ะผมเปลี่ยน
เอ้
ซึ่งรอบนี้เราเปลี่ยนเราจะไม่เปิดนะ
ย อ๋อโอเค
ฟังไหมนะ
เพิ่มความตื่นเต้น
อ่าโอเค
โอเค
พี่
ดิวเมื่อกี้กูช่วยมึงแล้วกูช่วยมึงแล้ว
พี่ ควรเปลี่ยนพี่
แต่ว่ามันต้องรอลุ้นอะว่าอันเนี้ยคืออะไรแต่ที่ผมเห็นอะคุณสูงกว่าตรงนี้
ไม่เปลี่ยน
ณตอนนี้นะ
คิดถูกแล้ว
ไม่เปลี่ยน
<laughs> โอเค
กูช่วยมึงแล้วนะ
ผมช่วยพี่ผมบอกพี่ต้องเปลี่ยน
กูบอกมึงว่ามึงต้องคิดด้วยเหรอไม่ต้องคิด
จริงเหรอ
<laughs> ไม่ต้องคิด
หมายถึงอย่างอื่นหรือเปล่า หมายถึงว่ามันสูงอยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนหรือเปล่า
ไม่ต้องยังไม่ต้องเปิดยังไม่ต้องเปิดยังไม่เปิด
เฮ้ยยังไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิด
เดี๋ยวไม่เปิดเดี๋ยวไม่เปิด
ไอ้แบบเตรียมตัวเฉยเตรียมตัว
เตรียมตัว โอ้โหมันจะท่าเมื่อกี้มันจะเปิดแล้ว
น้องเบลครับ
หนูไม่เปลี่ยน
น้องเบลเยี่ยมมาก
น้องเบลทำดีมาก
ใช่ไหมหนูว่าแหละ
แค่แจกก็เวลกูแล้ว
เด้อ
น้องเบลเชื่อในใบสุดท้าย
เชื่อในวันสุดท้าย
น้องเบลก็จะเป็นคนสุดท้าย
ถึงเวลาของกูแล้ว ไม่เปลี่ยน
เอ้ย
ถึงเวลาของกูแล้ว
จะดีแล้ว
กูมั่นใจ
เปิดพร้อมกันเลย
เปิดพร้อมกันเลยนะ
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่งฮึบ
ปั๊บปั๊บ
แล้วใบเดิมอ่ะเฮ้ยโอ้ยใบเดิมกูชนะอยู่แล้ว
ดีใจดีใจดีใจกูได้เกียรติทุกคน
ท้ายแล้วค่ะ
ถึงเวลาของกูแล้ว
ให้เขาบ้างให้เขาบ้างให้เขาบ้างให้เขา
อ่าให้เขาให้เขาหน่อยให้เขาหน่อยทำอะไรดีนะ เปิดไงวะ
ดึงดึงเออ
อ่าครั้งแรกไง
เออ
ไม่ต้องพูดก็ได้
โอเคเกมสุดท้ายให้น้องเบลแจกเหมือนเดิมไหม
ตามสบายเลยครับ
เฮ้ย no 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 no
อ่า
หนูไม่เชื่อแล้วเอาใบสุดท้ายไปเลยฮะ ทุกคนทุกคนเอาใบสุดท้ายไปเลยค่ะ
แล้วเราอ่ะ
หนูเอาใบ
เอาไปเลย
รอดูรอดูสามสองหนึ่งครับโอ้
เชื่อได้ไปบนสุด
ที่ผมเห็นอ่ะ
พี่ปอบเปลี่ยนเถอะ
ใช่
มึงก็เปลี่ยน
ใช่พี่ปอต้องเปลี่ยน
ไอ้เหี้ย
เปลี่ยนเหมือนที่ผมพูดกับดิวอะไม่เห็นต้องคิดเลย
ส่วนพิธีกับพี่อาร์มอะใกล้ๆกัน
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นสีสีเหรอ
เป็นสีสี
มึงไม่น่าจะหลอกกูหรอก
เออผมไม่หลอกพี่ผมหลอกพี่อาร์ม
อ๋อ ไอ้เหี้ยมันก็พูดความจริงนะ
ของหนูของพี่ปอน
โอ้ยพอกันเลย
พอกันเหรอ
พอกันเลย
ก็สูงอยู่ใช่ไหมล่ะ
หนูจะได้เปลี่ยนไงหน้าเหมือนพี่ปอน
ก็สูงอยู่
เย้
กูไม่อยากเขียนหน้ามึงแล้วเอาจริง
พี่ไม่อยากทาแป้งน้องเบลแล้วเหมือนกัน
ถ้าพี่ปอนเปลี่ยนหนูเปลี่ยนด้วยเลย
ไปเถอะทั้งคู่
ดิว
ครับ
ไม่รู้
มึงต้องเปลี่ยน
ครับ
เพราะมึงจะตามน้องเบลไปติดๆเลย
ผมว่าผมต้องเปลี่ยน
เออ
เปลี่ยนให้หมดทุกคนกูพูดแค่นี้แหละ
เปลี่ยนทั้งหมดทุกคนแน่ๆเขาบับเขาบับ
อ่าน้องเบลครับ
จะเริ่มก่อนหรือจะเริ่มจากใครก่อนก็ได้แล้วแต่
เอาเริ่มจากหนูแล้วกันแล้วก็วนวนนี้
อ่า
ทำไมต้องคนสุดท้ายนะ
หนูขอเปลี่ยน
โอเค วางเลย
เปลี่ยนครับ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเปิดนะ
วางไว้ก่อนโอเค
เออ
โอเค
เฮ้ยไม่ต้องคิดเลย
อืม
เปลี่ยน
ใจหนึ่งก็อยากนะ
หนูเปลี่ยนแล้วนะเนี่ย
มองทะลุไพ่
เฮ้ยขี้โกงวะเนี่ย
เปลี่ยนก็ได้
เออบอกแล้วดีแล้วดีแล้ว
ไอ้ที่หลบตา
เหี้ยไม่มีอะไร ก็เห็นอยู่คนเดียว
ของผม ไม่เปลี่ยน
เออ ผมไม่เปลี่ยน
เออ
ชัดแล้ว
แต่สองคนนี้ไปแล้ว
ก็กูสูงสุดไปแล้วไงสบายใจได้แล้ว
อืม
มันไม่มีใครเปลี่ยนเลยนะหรอกแต่กูเนี่ยลองลองคิดวิเคราะห์ยี่แก
อ่ะใช่
ก็ถูก
ไม่แต่มึงไม่ได้สูงขนาดนั้น
อ๋อ
มึงไม่ได้สูงกว่าจะชนะคนที่อยู่ นี่เป็นไงล่ะ กูพูดเหมือนกูมั่นใจในตัวเองมากเลย
เปลี่ยนไปก่อน
เอ
เอออ่ะเปลี่ยนครบทุกคนแล้วนะพร้อมนะครับเปิดนะครับ
เปิดเลยเปิดเลย
สองหนึ่งฮึบ
ครับ เอ้ย โอ้ยแคว
ไอ้ไอ้
สูงแล้วนะ
เย้ มาอีกทีนึง
ไอสัตว์มันไส้จริง
มันไม่เหลืออะไรให้เติมแล้วสิ
อืม
หูหูไหมหู
โอ้โหเอาไปกกหูเลยเหรอ
นี่นี่เขายังเหลือฝั่งเบจิต้าฝั่งนี้
โอ้โห
โอ้โห เติมเหรอเติมอะไรผมเหรอ
หัวล้านใช่ไหมหัวล้านใช่ไหมหัวล้านใช่ไหม รอเลยมุมนี้
เออเขาจะได้ไม่รู้ว่าเราหัวล้าน
โบแบบไม่มีตังค์อะ เนี่ยตังค์เหลือแค่นี้
เอ้
เอ้ย
จบไปแล้วครับกับไพ่ตอแหล
เฮ้ยดีใจอะไรสุดวะ
สภาพหน้าไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้
ก็หนึ่งสองสามผมรวมหมดเลยไง
อ๋อ
ถามน้องเบลหน่อยดีกว่าว่าเป็นไงบ้างฮะ
ไม่มาแล้วค่ะ
อ่าไพ่ตอแหลก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยกับรายการนี้เกมนี้นะครับผม
ครับ
รวมถึงฝากผลงานน้องเบลอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะฝากเพลงของเบลด้วยค่ะชื่อเพลงว่าเธอคือคนที่ฟ้าส่งมาเพื่อฉันนะคะ
เธอคือคนที่ฟ้าส่งมาเพื่อฉัน จากนี้และทุกๆวันมีแต่เธอเท่านั้น
สามารถฟังได้แล้วที่สตรีมมิ่งออนไลน์ทุกสตรีมมิ่งแล้วก็สามารถรับชม เอ็ม วี ได้ที่ช่อง Home Run Music นะคะฝากด้วยค่ะ
บอกว่าบอกเลยว่า เอ็ม วี น่ารักมาก
มีช่องทางการติดตามน้องเบลที่ไหน
สามารถติดตามเบลนะคะได้ที่ Instagram B E L L B E A W สามตัวนะคะ TikTok เหมือนกันแล้วก็ใน
อืม
YouTube Bell Warisara ค่ะฝากทุกคน
อ่าก็
เย้เย้
ฟังด้วย
อย่าลืมไปตามน้องได้ด้วยนะครับ
ฮิฮิ
เย้ติดตามน้องแล้วอย่าลืมติดตามพวกเรานะครับสุขุมมิตรนะครับผม search ได้เลยสุขุมมิตรทุกช่องทางเจอแน่นอนครับผมภาษาไทย search เลยฮะง่ายๆก็ฝาก
อ่า
กดไลค์กดแชร์กด
ไลค์
Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ
ครับผม
ติดตามไว้แล้วคลิปหน้าจะเป็นไรแล้วเจอกั
เจอกัน
น อันนี้เราต้องล้างหน้าออกไหมเนี่ย
ก็ถ้าพี่พี่อยากกลับบ้านตรงนี้ก็ได้
เนี่ยเดี๋ยวน้องเบลไปหาเพื่อนในสภาพนี้เลย
ไม่ไปละโอเคสนัดละ